กลับกลายเป็นเรื่องจริงเธอปรากฏกายแล้วในใจฉัน นี่คือรักหรือเปล่า เกิดขึ้นมาโดยที่ไม่ทันได้ตั้งตัว พร้อมกันเป็นสิ่งที่เกินคาดฝัน เรื่องอัศจรรย์ของหัวใจ ตั้งแต่เธอเข้ามา ก็เปลี่ยนชีวิตฉันไป ฉันไม่เคยเชื่อว่ารักเธอไม่จริงแต่วันนี้พอทำให้ทั้งหัวใจฉันมันเปลี่ยนไป เพราะเธอเท่านั้น อัศจรรย์ของหัวใจ อาจเป็นฝันที่มากกว่าฝันเมื่อมีเธอนั้นยืนอยู่ตรงนี้ ใช่หรือเปล่า ที่ฟ้านำพาเธอมาโดยไม่ตั้งใจ พร้อมกันได้ไหมเป็นสิ่งที่ เธอเข้ามา ก็เปลี่ยนชีวิตฉัน ไป จากไม่เคยเชื่อว่ารักแท้ไม่จริงแต่วันนี้เธอทำให้ทั้งหัวใจฉันมันเปลี่ยนไป เพราะเธอเท่านั้น อัศจรรย์ของหัวใจ ขอบคุณค่ะ ค่ะก็ ก่อนอื่นก็ขอแนะนำตัวก่อนเลยนะคะ มาตังเดอะสตาร์11ค่ะสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักก็ จำภาพปัจจุบันไว้นะคะอย่าไปจำ ตรงนี้เนาะก็ให้มันเป็นอดีตไปเราตอนนี้เราอยู่กับปัจจุบันนะคะอาจจะ ขี้เหร่กว่า ภาพนิดหน่อยแต่ก็ตัวจริงเนาะก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ตื่นเต้นมากเพราะว่ามาเดอะมอลล์บางแคเป็นครั้งแรกแล้วก็คนเยอะมากๆจริง ไหนวันนี้ใครมาดูรถบ้างคะ ว้าว เดี๋ยว <laughs> รถถัง อ๋อโอเค ก็วันนี้ตื่นเต้นมากๆเนี่ยบอกไว้เลยว่า สำหรับใครที่แบบว่าเดินผ่านไปผ่านมาแวะซื้อรถได้นะคะอ้าวรถอ๋อเออนั่นแหละแวะซื้อรถได้ เพราะว่ารถนี่ทั้งสวย แล้วก็ รู้สึกว่ามันมีแบบว่า เขาเรียกอะไรอะ รูปร่างลักษณะดีเหมือนคนพูดอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ แวะซื้อกลับบ้านไปได้นะคะอ้าวรถเหรอไม่ใช่ขนม ดูพูดว่ารถมันถูก แต่ว่าบอกเลยว่า โอ้โห มินิมอเตอร์โชว์ที่นี่นี่แบบว่ามีรถคันที่สวยงามมากๆ เพราะว่าจริง ๆ ตังก็เสร็จงานนี้ก็ว่าจะซื้อไปสักคันหนึ่งนะคะ เนี่ยจะซื้อคันนี้เลยเพราะว่า เดี๋ยว เดี๋ยวนะ เฮ้ย ใช่เลย โอ้โห เฮ้ย เออ ตาถึงตาถึง เนี่ยเพราะว่าจะซื้อรถกลับไป เพราะว่ารู้สึกว่าเออมองไปก็มีแฟนคลับ อ้าวไม่ขำ บางทีก็ไม่น่าเล่นเนาะบางมุก